ของกระเป๋ารถเมล์ นะเท่านั้นไม่พอนะ เขาก็ยังไป ศึกษาดูว่าเนี่ย คนที่ขับรถเนี่ย กับกระเป๋ารถเมล์นี่ ในแง่ของความอ้วนเนี่ย ต่างกันแค่ไหน และวิธีการเขาก็น่าสนใจนะเขาก็ไม่ได้ไปวัดรอบเอวนะ ของ โชเฟอร์แล้วก็กระเป๋ารถเมล์ แต่เขาดูจาก กางเกงนะที่ บริษัทเนี่ยมอบให้กับพนักงาน กางเกงเนี่ยนะ มันก็จะให้ตามขนาดรอบเอวนะของพนักงาน แล้วเขาก็วัดนะ รอบเอวเนี่ยนะกางเกงเนี่ยของ คนขับรถเนี่ยรอบเอวเนี่ย มันจะมากกว่ารอบเอวของ กระเป๋ารถเมล์แสดงว่าคนขับรถเมล์นี่อ้วนกว่า มีน้ำหนักมากกว่า เขาก็เลยสรุปนะว่าเนี่ย ที่จริงเขาจะไม่สรุปทันทีนะเขาก็ไปศึกษาจาก พนักงานไปรษณีย์ ซึ่งมันก็มีอยู่2ประเภทนะคือประเภทนั่งโต๊ะกับประเภทที่นำจ่ายพัสดุไปรษณีย์ ก็พบข้อมูลคล้ายๆกันก็คือว่า พนักงานที่นั่งโต๊ะเนี่ยนะเป็นโรคหัวใจ มากกว่าพนักงานที่ จ่ายจดหมาย เขาก็เลย เขียนรายงานนะสรุปลงในวารสารการแพทย์ที่มีชื่อในอังกฤษเวลานั้นนะ สรุปว่าเนี่ย สาเหตุของการเป็นโรคหัวใจเนี่ยในอังกฤษเนี่ย ก็คือการที่ใช้ชีวิตแบบนั่งนั่งนอนนอนหรือว่าทำงานแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วเขาก็เสนอว่าเนี่ยถ้าจะลดการเป็นโรคหัวใจเนี่ยมันต้องออกกำลังกายให้มากขึ้น นะ ขยับเขยื้อนเดินให้มากขึ้น ปรากฏว่า บทความชิ้นนี้เนี่ยนะ ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก เพราะว่ามันสวนทางกับความเชื่อของ นักวิชาการหรือ แพทย์ในเวลานั้น เพราะจำนวนมากเนี่ย ถึงแม้ไม่รู้สาเหตุที่แท้แต่คิดว่า โรคหัวใจมันน่าจะเกิดจาก ความดันสูง และที่ความดันสูงเป็นเพราะอารมณ์ ความเครียด ความเจ้าอารมณ์ ไม่มีใครนึกถึงเรื่องของการที่ไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ว่าเจอร์รี่มอริสเนี่ยเขาบอกเนี่ยเป็นเพราะไม่ออกกำลังกายต่างหากนะที่ทำให้เป็นโรคหัวใจกันมากขึ้นถึงกับล้มตายกัน ก็ไม่มีใครเชื่อนะหรือเชื่อน้อยมาก เพราะมันสวนทางกับ นะข้อสรุปของผู้รู้ แต่ว่าเวลาผ่านไปนะมาถึงวันนี้เนี่ยนะมันก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะว่าเนี่ยโรคหัวใจเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับการ ใช้ชีวิตหรือการทำงานที่ไม่ค่อยได้ ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ความรู้ที่เรารู้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่รู้กันโดยปกติธรรมดาเนี่ย เราจะไม่เคยคิดเลยนะว่าเนี่ยแต่ก่อนนี่มันเป็นความคิดที่ ทวนกระแสมาก สิ่งที่เขาสู่มานี่เป็นความจริงนะแต่คนไม่เชื่อ เพราะว่ามันสวนทางกับความเชื่อของ ผู้รู้นะ แต่ว่าเขามีหลักฐาน นะเขามี ข้อเท็จจริง ซึ่ง หลักฐานที่เขาหามานี่มันก็ เรียกว่าวิธีการก็ฉลาดนะ ไม่ได้ใช้ เทคโนโลยีอะไรที่ลึกซึ้งนะ ศึกษาเปรียบเทียบกับ โชเฟอร์รถเมล์กับกระเป๋ารถเมล์หรือศึกษาเปรียบเทียบ พนักงานไปรษณีย์ที่นั่งโต๊ะนะกับที่ นำจ่ายไปรษณีย์ นะ ก็เรียกว่ามีหัวนะมีความฉลาด นะในการหาข้อเท็จจริงมาสนับสนุน และถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้อสรุปได้ข้อสรุปที่ ไม่ตรงกับผู้รู้นะแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ควรจะรับรู้เอาไว้นะเพราะเดี๋ยวนี้นี่ นะ เราใช้ชีวิตที่มันสะดวกสบายกันมากขึ้น นะ ออกกำลังกายกันน้อยลง นะ แม้กระทั่งพระเนี่ยเดี๋ยวนี้นี่นะ แต่เดิมที่เคยออกกำลังกายกันมากๆก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะชีวิตมันสะดวกสบายมากขึ้น นะความสะดวกสบายนี่มันก็มีข้อดีนะ แต่ถ้ามากเกินไปก็กลายเป็นโทษ เราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่าน